คำว่าศีลธรรมตามความหมายของเรา มันก็ไม่ค่อยเหมือนกับ ไอ้คำว่าศีลธรรมที่เขาใช้กันอยู่เป็นสากลไม่ค่อยเหมือนกันแล้วบางทีเขาเอาไปใช้แทนกันเสียไปปนกันเสียระหว่างจริยธรรมกับศีลธรรมเรารู้ไว้กันแต่ ภายในวงของเรานะจริยธรรมเราหมายถึงความรู้ทั้งหมด ที่เกี่ยวกับการประพฤติ ในสิ่งที่มันควรจะประพฤติรวมทั้งศีลธรรมอยู่ด้วย พอพูดว่าศีลธรรมแล้วก็เรามีแบบมีระบบตายตัวแล้วว่าปฏิบัติอย่างนั้นปฏิบัติอย่างนั้นปฏิบัติอย่างนั้นอย่าต้องคิดกันอีกเลย ถ้าต้องคิดต้องสอบสวนตอนนี้ก็ขอให้ไปอยู่ในระบบจริยธรรม ศีลธรรมเราเคยประพฤติมาแล้วมีผลดีแล้ว มันมีปัญหาอยู่ตรงที่ว่าเราไม่ค่อยจะประพฤตินี่ เราไม่ค่อยจะบังคับตนให้ประพฤติในส่วนศีลธรรม ทั้งที่เรารู้อยู่แล้ว เราก็ยังไม่ค่อยประพฤติ ถ้าโดยเนื้อแท้แล้วก็จริยธรรมนี่มันก็เป็นความรู้ที่ต้องศึกษาเหมือนกัน อย่าให้เฟ้อเรารู้ทำไมเราควรจะ เลิกบุหรี่ นี่เป็นจริยธรรม เราบังคับจิตให้เลิกมันให้ได้นี่เป็นศีลธรรม นี่คุณไปเทียบกันดู เรารู้แล้วเราบังคับจิตไม่ได้เราก็เลิกไม่ได้ ถ้าเราไม่รู้เราก็ไม่เคยคิดจะเลิกเราก็ควรจะมีจริยธรรมไปมีปรัชญาของศีลธรรม คือรู้ทำไมเราจะต้องทำอันนี้หรือทำไมเราต้องไม่ทำอันนี้ นี่เรามีความรู้ ชนิดจริยธรรม เมื่อเราก็บังคับจิต ไม่ทำหรือว่าทำก็ทำนี่เป็นศีลธรรม ผลมันก็เกิดขึ้นเป็นความสงบสุขแต่ดูเขาใช้ปนเปกันหมดจนไม่เหมือนกับที่เราพูดเนี่ยในกระทรวงศึกษาในอะไรก็ตามผมก็ไม่ค่อยจะนั่นกับเขา งั้นเราก็ชวนพูดโดยเนื้อความ เนื้อหาของเรื่อง อย่ายึดถือคำบัญญัติเหล่านั้นเป็นหลักนัก ถ้าจะยึดถือคำบัญญัติเหล่านั้นเป็นหลักก็มาทำความเข้าใจซะก่อนว่าคำบัญญัตินี้หมายความเท่าไรเพียงไหน ว่าความประพฤติ หรือว่าเหตุผลของการประพฤติมันเป็นสองตอนอยู่อย่างนี้ เหตุผลของการประพฤติมันก็เป็นจริยธรรมไอ้ตัวการประพฤติมันก็เป็นศีลธรรม แล้วมันก็ควรจะไปด้วยกันนะอย่าแยกกัน